ครับสวัสดีครับนี่เจเจเมอร์ครับ นี่ก็ ในทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับเมนบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับพอดีเพื่อนช่างเราส่งมา ก็บอกว่าลูกค้าแจ้งว่า ซื้อ เครื่องซักผ้ามือสองมานะครับจะมาซ่อมใช้นะครับอาการคือเปิดไม่ติดนะครับตรวจสอบถามก่อนโอเคมาดูเมนบอร์ดกันครับ น่าจะเป็นฝาหน้านะครับ โอเคตอนนี้ก็มาก็เป็นรุ่นนี้นะ เป็นบอร์ดน่าจะมีบอร์ดหน้าอีกชุดหนึ่งตัวนี้จะเป็นบอร์ดล่างนะครับ ตอนนี้ก็มีรอย ร่องรอยการซ่อมมาแล้วนะครับเปลี่ยน IC มาเปลี่ยน resistor มา resistor เปลี่ยนผิดมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ R51 อ่านค่าผิดหรือเปล่านี่เป็นส้มเนี่ย เหลือง ม่วงส้มตัวนี้มัน 47K นะตัวนี้ต้องเป็น 47 โอห์มนะครับต้องเป็น เหลือง เหลืองอะไรเหลือง เหลืองม่วง ดำทองนะครับ โอเคเดี๋ยววัดดูค่าต้านทานดูก่อนแล้วกัน บางทีก็ดูอะไรด้วยนะไม่แน่ใจ ลูกค้าซื้อเองหรือยังไงช่าง แต่เขาบอกว่าซื้อเครื่อง มาซ่อมนะครับไม่แน่ใจ ก็รอยเปลี่ยนอะไหล่มาแล้วนะครับ วัดดูก่อน โอเค46 47 45 46K นะครับที่วัดได้ ก็เดี๋ยว เช็ค IC ตั้งเป็นไดโอดนะครับ ขึ้นไหมเนี่ย ไดโอด จะมีคราบด้วยนะ เดี๋ยววัดขา IC หน่อยนะครับเดี๋ยวได้ดูเบอร์ IC กัน เบอร์มองไม่ค่อยเห็นนะ มันเขาหยอดกาวไว้นะครับตัวนี้ หยอดกาวไว้ไม่เห็นเบอร์นะครับ น่าจะเป็นTNY 2 TNY หรือเปล่า3หยอดไม่เห็นเบอร์หรือ เดี๋ยวดูก่อนหาวิธีเอียงดูก่อน อ๋อนี่ TNK 304นะครับ โอเค ย้อนหน่อยต้องเอียงๆนะครับ มันไม่เห็นเบอร์ โอเคใช่ไหมก็จะวัดนี่เลย ขา1 2 3ขา5ขา5กับขานี่เลย5กับขา8นะครับ ขึ้นไหมมีโอห์มไหมนะครับบางที ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ นี่นะครับ โอเคมีขึ้นสลับด้านก็ ตีไว้ประมาณ500โอห์มโอเคไม่ช็อตนะ เดี๋ยวถอดเมนบอร์ดมาดูกันนะครับ โอเคเมนบอร์ดมาดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรอยบักจีมก ผงมกแป้ง ตรง ไดโอดนี่ก็รอยวัดแล้วนะครับ โอเคใช่ไหมต้องบักจีออกนะครับ ลองเปลี่ยน resistor ดูก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ดูในกล่องอะไหล่แล้วครับ ตัวนี้บางทีลูกค้าอาจจะ วัดตอนที่มันยืดค่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องสังเกต ที่มิเตอร์ก็รวมกันครับช่างแมวก็ มิเตอร์ต้องมีหลายๆตัวบางทีตัวหนึ่งรวนนะครับวัด นะครับ บางทีวัดได้ถึง49นั่นนะ โอเคแล้วก็เราก็อ่านเอานะครับ ค่าใกล้เคียง ตามที่วัดนะครับ โอเคครับปักคีใส่ไหลเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในวงจรแล้ว คราวนี้ก็ต้องหาที่ต่อไฟนะครับไฟก็จะเทส ดู resistor เข้ามา ตรงนี้ไดโอดมานี่นะครับ ไฟ AC เข้าจุดนี้ ตัวหนึ่งเขาน่าจะเป็นขั้ว C ตัวนี้นะฮะ capacitor นี่นะ อยู่จะขั้วลบนะครับโอเค ดูวงจรแล้วจุดนี้นะฮะ หรือจะเป็นจุดนี้ก็ได้ผ่าน L นะครับ ผ่านโชคนี่นะ จุดนี้ก็ได้ ถ้ามองซ็อกเก็ตก็คือซ็อกเก็ตนี้นะครับ ซ็อกเก็ตจุดนี้ ส่วนมันก็จะต่อผ่านโหลดนะครับนี่หลอดไฟ แล้วก็มีเบรกเกอร์กันดูดนะครับ กับบักกีนะครับ ขอต่อสายบักกีแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้บักกีแล้วนะครับ จุดนี้แล้วเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟไม่สว่างนะครับโอเค ตั้งวัดไฟ AC ก่อน แต่ตอนนี้ใช้ได้ยังไม่ AC จำไม่ได้ละ โอเคจุดนี้นะฮะ พอเห็นนะ226 27 โวลต์นะครับ ต่อไปตั้ง DC 1000 โวลต์นะครับเตอร์ดิจิตอล มิเตอร์วัดตรงคาปา ฝั่งในบวกฝั่งในลบก็ดูขั้วให้ถูกฝั่งนี้ดูแล้ว เดี๋ยวก็จะจับยากหน่อย ไฟ DC มา 320 โวลต์เลยนะ โวลต์มาเยอะจังเขาเป็นคาปามาหรือเปล่า เดี๋ยว ปิดเบรกเกอร์ดูก่อน ปิดไฟก่อนนะครับดูว่า ไฟมันคายบรรจุไหมนะครับ ไฟไม่ค้างนะ แป๊บเดียวเหลือ2โวลต์นะครับ ครับดูตัว IC ก่อน IC ก็ไม่ร้อนนะ resistor ก็ไม่ร้อนนะ โอเคเปิดดูอีกทีครับ ไฟ DC มาเยอะจัง โอเคเดี๋ยววัดดู ไฟขาออกนะครับ5 โวลต์8 โวลต์นี่จ่ายได้ยังเลย จุดนี้นะฮะ จิ้มยากหน่อยนะ ก็เมื่อกี้เหมือนจ่ายแล้วนะ บางจุดมันก็จิ้มไม่ค่อยขึ้น นะครับ7 โวลต์นะครับ จ่ายแล้ว7 โวลต์ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้อีกชุดหนึ่งเป็นลบเดี๋ยวจับกราผิดด้าน ดูตรง C filter เป็นหลักนะครับ มันจะเป็นบวกเป็นลบกันอยู่ คือบวกกันแล้วก็ได้12 โวลต์นั่นแหละ เดี๋ยว จะวัดยากหน่อย จุดนี้นะครับ ได้5 โวลต์นะครับ5 โวลต์ DC 5 โวลต์ โอเคจ่ายละ ก็เดี๋ยววัด AC out ดูตรง C 300หน่อยนะครับ มีไฟ AC มากวนไฟ DC ไหมนะครับโอเคครับตอนนี้ตั้ง AC out นะครับ10 คูณ 10นะ วัดตรงคาปานิดนึงนะครับว่ามีไฟ AC มากวน DC ไหมนะครับ จุดนี้นะครับ กันเหนียวนะครับ ไม่มีนะ โอเคไม่มีก็น่าจะรอด จะดูคาปากันค่าเท่าไหร่ นี่จะเปลี่ยนมาหรือยัง ตัวนี้ก็10 ไมโครนะ400 โวลต์นะครับ นี่น่าจะเหมือนเปลี่ยนเหมือน ดูร่องรอยน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว โอเคเรียบร้อย นี่ก็เดี๋ยวล้างเมนบอร์ดนะครับล้างด้วยทินเนอร์ 3A ล้างด้วยทินเนอร์ 3A ให้กิ้งก็โอเคนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ 3A ให้เสร็จก็ประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวมันจะมีล่างมีบนอยู่นะ ไฟมีออนอยู่นะ ดูให้ตรงล็อกนะครับ จะมีล็อกอยู่ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ โอเค อันนี้ก็พร้อมแจ้งราคาเสนอ ส่งลูกค้าครับโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ถ้ายังไงช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน